คลิปนี้มาแบ่งปันสูตรเทรด Blitz ของ Exnova ครับ เป็นมั่ว Pattern โดยการใช้โปรแกรม Best View Helper แล้วก็เดินไม้สลับทรัพย์สินด้วยนะครับ วันนี้ผมตั้งค่าทรัพย์สินเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนครับ เป็นทั้งหมด 6 ทรัพย์สินเลยนะครับ อันแรกคือน้ำมันนะฮะ อันที่ 2 คือ Bitcoin อันที่ 3 คือเป็นยูโร THB นะฮะ เป็นเงินบาทนะครับ แล้วก็เป็นดอลลาร์เงินบาทนะครับ แล้วก็ Google นะฮะ และสุดท้ายเป็น Japan THB นะครับ Payout เนี่ยผมตั้งไว้ที่ 87 นะครับเพื่อนครับ นี่นะฮะ อัตราจ่ายที่ 87 นะครับ แล้วก็ใช้ 6 ไม้ครับ ใช้ทุนประมาณ 9,000 กว่าบาทนะฮะ โอกาสชนะมีถึง 98.44 ครับ โปรแกรม Best View Helper เป็นโปรแกรมในการช่วยสุ่ม pattern ครับ แล้วก็จดสถิติให้เราด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมตั้งค่าจำนวนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่วันนี้ครับผมจะให้ดูนะฮะว่าโปรแกรม Best View Helper อยู่ตรงไหนให้ดาวน์โหลดกันนะครับ มาดูครับ จากหน้านี้ครับ ถ้าเป็นหน้า YouTube ครับในคำอธิบายใต้คลิปครับ กด Linktree ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นช่อง TikTok ครับ อยู่หน้าโปรไฟล์เลยครับ มันจะได้ Linktree แบบนี้นะครับ เพื่อนๆ คลิกดาวน์โหลดรวมข้อมูล Blitz by Exnova ตรงนี้ไปครับ ก็จะเข้าสู่หน้ารวบรวมเพจครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้ครับที่ผมไฮไลท์แล้วนะฮะ ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรมสุ่ม Pattern Best View Helper ครับ คลิกไปปุ๊บ ก็ดาวน์โหลดให้เลยนะครับ หลังจากนั้นครับ เมื่อเพื่อนดาวน์โหลดมาปุ๊บครับจะได้โปรแกรมแบบนี้นะฮะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องตั้งค่าก่อนครับครับ วันนี้ผมจะใช้ทั้งหมด 6 ไม้อย่างที่บอกไปนะฮะ แล้วก็ใช้ประมาณสัก 5 pattern ก็พอนะฮะ เทรดขำๆให้ดูนะครับกำไรต่อไม้ที่ 105 pattern ก็ 500 นั่นเองนะครับ กดสร้าง pattern ไปครับ หลังจากนั้นครับกดสุ่มนิดนึงครับ และคราวนี้ครับโปรแกรมจะทำการสุ่ม pattern ให้เราแล้วก็เทรดตามโปรแกรมเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็จดสถิติด้วยนะฮะอย่าลองดูครับ สมมุติว่าไม้หนึ่งครับ ผมจะลงที่น้ำมันนะฮะ115นะครับ ไม้หนึ่งครับ ลงตามนี้ครับเขาบอกให้ลง put เราลง put ไปเลยครับ แค่นี้เองครับ ลองลุ้นดูนะครับว่าทำกำไรได้หรือเปล่าฮะ ไม้หนึ่งครับ เป็นไงฮะ เรียบร้อย1 win แล้วนะครับ เมื่อได้กำไรปุ๊บ เราก็กดตรงนี้ย้ำไปทีหนึ่งครับ โปรแกรมจะทำการจดสถิติครับ แล้วก็สุ่ม pattern ให้ใหม่นะฮะ คราวนี้ครับเขาให้เราเดิน call หมดเลย 6 ไม้นะครับอาจจัดไปครับเพื่อนครับ กดไม้หนึ่งครับ win ที่ 2 ของเราฮะ เป็นยังไงฮะ รอดหรือเปล่า รอดไหม รอดไหม ยังไม่รอดครับ ไปไม้ 2 ต่อครับ ไม้ 2 เป็นบิตคอยนะฮะ เดี๋ยวความน่าจะเป็นจะทำงานครับเพื่อนครับ เป็นไงครับ เรียบร้อย 2 win แล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้ฮะเพื่อจดสถิตินะครับ หลังจากนั้นครับเราก็ไปที่ไม้หนึ่งใหม่ครับ ลงที่ put นะฮะง่ายๆโง่ๆครับ ก็แค่ทำกำไรได้แป๊บๆ และเอาเวลาไปเรียนรู้สร้างความมั่งคั่งดีกว่านะฮะ3 win เรียบร้อยนะครับ จดสถิติไปก่อนนะฮะ คราวนี้ครับ win ที่ 4 ของเราครับ ลง put ไปครับ ตอนนี้ไปไกลสุดแค่ 2 ไม้นะฮะ เป็นไงฮะ เป็นไงครับเรียบร้อยฮะ4 win แล้วฮะโคตรเร็วนะฮะ win สุดท้ายครับอย่าลืมจดสถิติด้วยครับกด put ไปฮะคราวนี้ win สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวลองดูฮะ pattern แรกครับเป็น put นะฮะจัดไปครับ win ที่5ครับเพื่อนครับ จบเลยหรือเปล่าจบเลยไหมจบเลยไหมยังไม่ได้ฮะไปไม้2ต่อฮะลง call นะครับ ไม้2ลง call ครับเป็นไงครับ เป็นไงฮะแหม่นะฮะไม้สุดท้าย win สุดท้ายยากเสมอนะครับไม้ที่3ครับลง call อีกครับคราวนี้เราก็ไปไม้3ต่อนะฮะ ลุ้นครับจบหรือเปล่าจบไหม ยังไม่ได้ครับไปไม้ที่4ครับลง call อีกครับเพื่อนครับ ลุ้นครับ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  แม่นะฮะไปไม้ที่5ครับลง call อีกครับ ไปครับไม้ที่5แล้วฮะเป็นยังไงครับรอดหรือเปล่ารอดไหมรอดไหมเรียบร้อยนะครับ จดสถิติที่ไม้ที่5นะครับกดไปอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะมันขึ้นว่าคุณชนะแล้วนะครับลองกดดูสถิติครับตรงนี้นะฮะปึ๊บครับจะสังเกตนะฮะว่าเขาเก็บสถิติให้เราด้วยนะฮะว่าไปไกลสุดไม้ไหนนั่นเองนะฮะหวังว่าเพื่อนๆจะทำกำไรได้นะครับแต่ที่สำคัญครับถ้าเราไม่มั่นใจนะฮะแนะนำว่าให้ใช้บัญชีลองทดสอบเทรดดูก่อนนะ